ตอนนี้ก็อยู่ หลังห้องครับผมหลังห้องกล้องคอนโดนะครับผมนะ บรรยากาศก็โอเค ก็ไม่ร้อนเท่าใดฝนไม่ตกรู้ตำตายตกหลาไม้ ก็อยู่บริเวณหลังห้องคอนโดนะครับผมคือเล่นเล่นคนเดียวอาจจะว่าไอ้เนี่ยไอ้นั่นบาไอ้นั่นบาหรือเปล่าไอ้นั่นมาบ้า <laughs> หัวเราะด้วย <laughs> เลอะเจิดเจิดไม่ต้องแคร์ไม่ต้องแคร์ได้ต่างจินเจิดใจ I don't care นะครับนะ คือว่า แลกคนเดียวไปด้วยแล้วก็เดียวแล้วก็เดียวนะพี่ไอ้น้องข้างห้องนะคนคนอีสานนะผู้หญิงนะเขาเดินมานะกับลูกเขานะเขาโยนสองคนแม่ลูกซึ่งก็เขาเดินมาพอดีก็ตกใจว่าอ่าตาปูเล่นกับใครนะ <laughs> บอกว่านะว่าน้องน้องว่านะน้องน้องไม่ต้องตกใจนะอ่าตาปูเล่นคนเดียวก็ทำช่อง YouTube ซึ่งก็ก็หัวเราะใหญ่เลยหัวเราะหัวเราะหัวเราะโอเคว่าโอเคพี่ซึ่งซึ่งเนี่ยอ่าปูเป้วันนะปูวันนะ ปูเป้บอกว่าอ่าถ้ากลางคืนได้ยินเสียงได้ยินเสียงแรงคนเดียวอย่าตกใจนะคือนั้นเลยตำชองอยู่บายอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยนะก็ว่าโอเคพี่ได้เลยจัดไปเลยไม่ต้องเป็นห่วง <laughs> เดี๋ยวอะไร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 ทะเลนะครับนะทะเลตอนนี้ นี่คือแลจากจันซิปนะแลจากจันซิปทะเลตอนนี้นะครับนะบรรยากาศทะเลฝนฝนตกช่วงที่ฝนไม่ตกโอเคเลย นี่คือช่วงที่ฝนไม่ตกนะครับนะ บรรยากาศนี่อีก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 ฝั่งหนึงก็เป็นคอนโดของที่ มันเป็นของคอนโดที่เดียวกันนะครับมา เขามีคนพักอาศัยอยู่มากมาย แล้วก็ข้างหลังก็เป็นโรงแรมนะครับนะจะมีตอนนี้ก็มีแต่คนไทยมาพัก คนไทยมาพักแต่คนไทยก็ไม่ได้ใส่หน้ากากไม่ได้ใส่แมสเลยไม่ไม่ป้องกันเลยเพราะว่ามันก็ว่าประเทศไทยมันไม่มีโควิดแล้วใช่ไหมซึ่งก็มันเขาไม่ได้ป้องกันได้แต่ที่มันก็มาเล่นน้ำมันมาพักเยอะมากเลยนะคนไทย แต่ต่างชาติไม่มีครับมีแต่คนไทยนะ ทะเลสวยงามครับผมทะเลสวยงามมากเลยตอนนี้บรรยากาศดีฝนไม่ตก ฝนไม่ตกนะครับนะฝนไม่ตกฝนไม่ตกฝนไม่ตกข้างหน้าก็เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นใครอยากกินไรก็ลงไปซื้ออย่างเดียวก็ลงไปจัดการเลยมีเคี้ยวมีไรก็ไปมีทุกสิ่งทุกอย่างในเซเว่นครับผม ใครอยากไรก็กิน จัดไปเต็มจี นี่อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งของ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 ผมนะของตับปูนะอีกฝั่งเป็นกำลังกำลังสร้างกำลังสร้าง คอนโดอยู่เหมือนกันยังไม่เสร็จทีไม่รู้ถึงไหน จอดรถก็จอดบริเวณนี้ครับผมรถตัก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  ตักตากแดดมั่งตากฝนมั่ง ก็จะจะจอดรถบริเวณนี้ครับผมนะรถตับปูอยู่ข้างหลังครับผม ข้างหลังข้างหลังข้างหลังน้องนำโจก แล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะแล่ขึ้นไปเรื่อยๆ For rent for sale มีทุกอย่างเลยครับผม บางคนก็ซื้อไว้ขายก็ขายไม่ได้สักทีซื้อเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วก็ขายไม่ออกเพราะว่าไม่มีใครมาซื้อเพราะว่าคอนโดมันขึ้นเหมือนดอกแอดเลยพัทยานะครับนะคอนโดมันขึ้นเหมือนดอกเอสขึ้นเหมือนดอกเอสเลย จะลาเรื่องตัดผมและว่าตัดผมนะที่ก็ทำคลิปพอพอทำคลิปเสร็จถึงก็ก็คือว่าทำคลิปใช่ไหมทำไปทำมา ทำทำไปทำมาล็อกใต้ไปใต้มาใต้พิษหลบบอกเสียแล้วครับ คือเลยว่าทำคลิปใต้ตัดผมใช่ไหมตัดผมตัดผมเองนะนี่ไปซื้อไปซื้อแบตเตอเลี่ยนมาไปซื้อแบตเตอเลี่ยนมาซองเออซองอ่ะซื้อหนึ่งแต้มซองเอ้ยซื้อซื้อหนึ่งแต้มมันก็เป็นซองอันในราคาเอ่อ เก้าร้อยกว่าบาทครับผม เขาขายใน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 ช่องทางยูเอ่อเฟซบุ๊กนะครับนะซึ่งกับเอ่อเขาเขาขายในช่องทางเอ่อเฟซบุ๊กก็คือว่า add เข้าไปแล้วก็ เขาก็บอกว่าซื้อหนึ่งแต้มหนึ่งก็ซื้อมาลองลองมาใช้แรกว่าเอ็นก็รีวิวนะรีวิวรีวิวว่าคนใจคนใจเยอะนะร้านตัดผมใจเยอะซื้อกันเยอะก็เลยไปซื้อซื้อมาหลังไอ้ก่อนโควิดนะก็ก่อนโควิดเอ่อประมาณสามเดือนครับผมลองเอามาตัดแรกเพราะว่าช่วงช่วงนั้นก็โอ้ประหยัดเบี้ยนะต่อเดือนนึงอ่าอ่าตาปูตัดซ่องรอบรอบละร้อยห้าสิบบาทตัวไว้ผมยาวไม่ได้เลยไม่ชอบไว้ผมยาวเคยไว้ผมยาวแล้วก็ ผมหัวย้อยหัวย้อยหัวย้อยหัวหยิกก็เลยก็เลยไปตัดตัดตัดเอ่อเดือนละเดือนละสองครั้งคือตัดวันที่เอ่อต้นเดือนแล้วก็ปลายเดือนเอ้ยตัดตัดต้นเดือนแล้วก็ กลางเดือนประมาณที่สิบหกสิบเจ็ด ตัดตั้งแต่ประมาณสองครั้งครั้งละร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบใช่ไหมเดือนละสามร้อยเดือนละสามร้อยซึ่งบางทีจะไม่ไม่อยากขับรถเองก็ ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์รับจ้างอีกกัน ก็เดือนละเดือนละสามร้อยสามร้อยหนึ่งปีมีสิบสองเดือนก็คูณแล่เท่าไรนะครับนะคูณแล่เท่าไหร่นะคะนะเท่าไหร่นะครับเท่าไหร่เท่าไหร่ว่าคูณเลยไปเลยว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ในการตัดผมแต่ละครั้ง ก็ก็จะได้ตัดจะได้จะก็จะได้แบตเตอรี่ใช้แบตเตอรี่ก็เนี่ยเบอร์สามก็จะได้ประมาณประมาณนี้นะครับผม นี่ครับเบอร์สามก็ตัดเองนะเนี่ยจริงๆแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยตรงเนี้ยแหว่งไปนิดนึงคัน กันช่วงที่ตัดเสร็จแล้วก็เอ่อเอาใบมีดมากันผมแต่ว่าคันแหว่งไป <laughs> ก็โอเคหน้าตาจะได้ประมาณนี้ตัดผมเองไถเองอะไรเองนะครับผม สวยไหมอะสวยไหมนี่ตาปูสวยไหมอะดูดีไหมอะเตินเตินว่าเราดูดีอย่างดูดีไหมดูล่อไหมหาไม้แฟนทีนะห้าอยู่แต่ห้าห้าต่างชาตินะไม่ห้าคนไทยคนไทยแมวแล้วแก๊ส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 โบง แก๊สโบงนะแมวแล้วคนไทย เจ็ดคาดเจ็ดปันก็แมวแล้วคนไทยเจ็บเจ็บไม่เอ้ยแม่เจ็บเจ็บกระดองใจเจ็บ เจ็บนัดเจ็บเจ็บปวดเลือกเกินเจ็บปวดปวดร้าว โอเคนะครับนะคลิปนี้ก็ขอฝาก ที่เข้าท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะก็คือ ฝากกดติดตาม กดไลค์กด subscribe แล้วก็ช่วยแชร์ให้กันนะครับนะ ก็เข้ามาแล้วก็คนที่ข้ามแล้วปูตาอ่าปูเข้าเข้าเข้าไปเลยทุกคนแล้วนะ ไปเลยแล้วก็แหล่หนึ่งเนี่ยแหล่หนึ่งคลิปแล้วก็ก็ติดตาม เป็นไปได้ทุกคนเพิ่งบางคนก็ไม่ใช่ก้ามาแล่ตาก้ามาแล่ตาปูไม่ใช่ไม่ใช่แหล่คลิปจบตำนี้บางคนนั้นที่ออกเปไม่ใช่แหล่คลิปจบซึ่งไม่ไม่ได้ไม่ได้กดเอ่อก็ติดตามก็จริง แต่ไม่ได้กดกระดิ่งให้เผื่อไอ้ไอ้ตาปูนะกรุณานะครับนะกรุณานะครับ ช่วยกดกระดิ่งให้เรียบร้อยเสร็จสรรพก็คือจะได้เป็นเพื่อนกัน ไม่ใช่แล้วมากดติดตามรู้อยู่มากดติดตามแต่ไม่ได้กดกระดิ่งเงี้ยตาปูไปหาเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับ เข้าไปดูหนึ่งคลิป เข้าไปดูหนึ่งคลิปนะ ดูหนึ่งคลิปเสร็จเสร็จปุ๊บก็กดกระดิ่งให้เสร็จสรรพเลย ที่บางคนเข้ามาแล้วบอกว่าเออเข้ามาเป็นเพื่อนใหม่เนี่ยเป็นเพื่อนใหม่กัน แต่ว่าไม่ได้กดกระดิ่งให้กันเข้าใจตรงกันนะคะ ดูปากนิชานะคะบอกว่ากดกระดิ่งนะคะ ดูปากนิชาดูใหม่นะคะ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดกดตามเสร็จแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งนะคือว่ากดกระดิ่งมันจะมันจะมีเอ่อสามตัวใช่ไหมไม่ไม่ติดตามแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เราต้องกดกระดิ่งด้วยนะคะ ดูปากนิชานะคะ กดเสร็จแล้วก็ในการดูคลิปแต่ละครั้งก็กดให้เขาหนึ่งไลค์ก็ในในเพื่อที่ว่าจะเป็นเอ่อแรงผลักดันเอ่อในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเพราะว่าผมก็เอ่อตาปูก็เป็นเอ่อน้องใหม่ในการเอ่อเข้ามาในการเอ่อทำช่อง YouTube ก็ตอนแรกก็ไม่คิดอยากทำหรอกเพราะช่วงโควิดนั่นแหละ แล้วก็มีพี่ที่บอกที่เล่าให้ฟังว่ามีพี่เข้ามาคอมเมนต์อะไรเงี้ยคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์สองแล้วก็มากดติดตามกดติดตามเรื่อยๆก็โอ๊ยก็เลยเข้าไปดูเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่า เออทำดีกว่าในช่วงโควิดอะไรเงี้ย ลำบากลำบนก็ลองทำดูเนี่ยยังไม่ถึงเดือนเลยครับ ตอนนี้ก็มีเอ่อ ยอดติดตาม สี่ร้อย กว่าคนก็ดีใจ ดีใจมากเลย ดีใจสุดๆ ดีใจอย่างแรง ดีใจอย่างแรงเลยนี้ เข้าใจไหมครับว่าถ้าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ช่วยกันฝากกดไลค์ กดกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดติ่งกดกดกดทุกอย่างที่ขวางหน้ากดได้หมดเลย ตอนนี้ตอนนี้คุยอยู่หลังหลังห้องก็มีคนออกมาดู เพราะว่าอีตาอีคนนี้มันทำอะไรไม่ไม่ได้สนใจอะไรเลย I don't care <laughs> หัวเราะแบบว่าหัวเราะแบบตาปูเลยเนี่ยตาปูหัวเราะแบบนี้แหละ คือว่าเนี่ยการหัวเราะของตาปูคือไม่แอบไม่แออะไรทั้งสิ้น ถ้าใครได้รู้จักตาปูเห็นหนวดเราอย่างนี้อย่ามาเอออย่าตกใจนะ เราต้องคุยเราต้องคุยและต้องศึกษากันให้รู้เรื่องตั้งไอ้ตองแต้นะ นี่คือพูดแบบภาษาใต้ภาษากลางตองแดงร่วง คือศึกศึกษากันให้ถ่องแท้เสียก่อนว่าเออนี่นะตาปูมีหนวดมีเคราก็จริงนะ หน้าตาอย่างนี้หน้าตาหล่อนะจะบอกให้สาวๆชอบตรึมเลยแต่สาวชอบหรือว่าชอบจริง ๆ แต่ว่าถ้าเราว่าอุ้ยอุ้ยทำไมตาปู Channel ทำไมมีหนวดมีเครานะหน้าโอจังเลย เข้ามาลึกๆ เข้ามาลึกๆ เข้าเปิดใจ เปิดใจนะคะ เปิดใจ เปิดใจทุกคนนะครับนะ เปิดใจนะคะ เปิดใจนะคะ เปิดใจลึกๆ เปิดใจเลย เปิดอก เปิดอกคุยกันนะแล้วจะรู้ว่านี่แหละตาปู ตาปู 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 ตาปูเป้ ปูเป้คนสวย ปูเป้นะปัตตาลุง ปูเป้เด็กใต้ ปูเป้เป็นคนใต้ เป็นคนจังหวัดปัตตาลุง อยู่อำเภอกงหรา บ้านเกาะกันนะครับผมไม่มีแฟนอยากหาแฟนอยู่แต่ไม่หาคนไทยแล้ว หาอยากได้แฟนฝรั่งอยากมีต่างชาติอยากมีแฟนอยากมีสามีเป็นชาวต่างชาตินะจ๊ะนะจ๊ะเข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับตาปูด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อต่อไปโอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปกินข้าวแกงส้มปลาดุกแล้วก็หน่อสตอดองหน่อสตอสดแล้วก็กินข้าวกับไข่เจียวชะอมฝีมือของปูเป้นะครับนะครับนะจ๊ะนะจ๊ะจากยายแต้มนะว่ายายแต้มว่านะจ๊ะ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 ทุกคนโบท็อกข้อหมดไม่ได้ไปฉีดโบท็อกเลยเพราะว่าตีนขามันกำลังจะขึ้น <laughs> โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับคลิปกินข้าวคลิปกินข้าวแกงส้มไข่ทอดชะอมแล้วก็หน่อสตอดองสตอสดโอเคนะครับบ๊ายบาย